เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนป้องกันรอบเดียวก็ผ่าน ในขณะที่บางคนต้องแก้อีก2 ถึง 3 รอบ วันนี้เรามาดูกรณีศึกษาของรุ่นพี่ที่รอดในครั้งเดียว พร้อมสรุป 3 เคล็ดลับสำคัญ1เข้าใจงานของตัวเองแบบ 360 องศา ไม่ใช่จำสคริปต์แต่รู้ว่าผลวิจัยตอบโจทย์อะไรให้ใคร เช่นงานวิจัยนี้ ช่วยธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมออกแบบกลยุทธ์การตลาดด้วยงบประมาณจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้กรรมการรู้เลยว่าเราทำงานจริงและนำไปใช้ได้จริง 2. เตรียมสไลด์ให้เล่าเรื่องได้เอง สไลด์ไม่ต้องยาวแต่ต้องเรียงลำดับชัดเจน ตั้งแต่ปัญหาวิธีวิจัยผลลัพธ์ ไปจนถึงข้อเสนอแนะ ใช้ภาพและหัวข้อย่อยสื่อสารแทน ตัวหนังสือเยอะๆแบบนี้ จะช่วยให้พูดได้แม้ไม่ได้มองสไลด์ 3. ซ้อมตอบคำถามแบบจำลองจริง ให้เพื่อนถามคำถามแบบกรรมการเช่น ทำไมถึงเลือกวิธีนี้หรือผลงานวิจัยนี้นำไปใช้จริงได้อย่างไร ซ้อมจนตอบได้อย่างธรรมชาติไม่ต้องเปิดโผย สิ่งที่ทำให้รุ่นพี่ผ่านในครั้งเดียวไม่ใช่โชค แต่เพราะเข้าใจงานตัวเองจริงและสื่อสารอย่างมืออาชีพ อยากฝึกซ้อมแบบลองเหมือนรุ่นพี่
รุ่นพี่ใช่ไหมใช่ไหม
ทีมเราอีสไอ